ชุมชนน่าอยู่ เชิดชูคุณธรรม งามล้ำประเพณี ลำน้ำดีห้วยแก้ง แหล่งข้าวพันธุ์ดี สามัคคีชาวประชา สวัสดีครับ ผมนายทองอินทร์ พรหมลี ประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินหมู่บ้านแก้งซาว หมู่ที่ 3 ตำบลโนนรัง อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านแก้งซาว ได้จัดตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2550 ได้รับเงินพระราชทานเงินขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน เมื่อปีพ.ศ. 2550 ในจำนวน 8,000 บาท และต่อมาเมื่อปีพ.ศ. 2553 ได้รับงบประมาณสนับสนุนเพิ่มเติมจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ปปส. จำนวน 20,000 บาท รวมทั้งสิ้น 28,000 บาท วิสัยทัศน์การดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านแก้งซาว ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดให้ได้ผลอย่างยั่งยืน ด้วยปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประวัติกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านแก้งซาว ได้จัดตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2550 ได้รับเงินพระราชทานเงินขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน เมื่อการใช้จ่ายเงินกองทุนแม่ประกอบด้วย 1. สนับสนุนกีฬาเยาวชนต้านยาเสพติด โดยสนับสนุนทุนในการดำเนินการ 2. สนับสนุนการตั้งด่านตรวจและเวรยามในเทศกาลต่างๆ สนับสนุนกำลังและค่าใช้จ่ายในการตั้งด่าน 3. สนับสนุนกิจกรรมการตรวจปัสสาวะ และการตั้งด่านตรวจ สนับสนุนกำลังค่าใช้จ่ายในการตรวจ 4. จัดสวัสดิการให้สมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดิน ช่วยเหลือ งานศพที่มีราษฎรในหมู่บ้านเสียชีวิต ครั้งละ 500 บาท มอบทุนศึกษาแก่นักเรียนดีในวันเด็กของทุกปี ปีละ 5 ทุน จำนวนทุนละ 200 บาท 5. พัฒนาศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านแก้งซาว จัดทำระเบียบข้อบังคับ ป้ายศูนย์เรียนรู้ ทำเนียบกรรมการ จัดทำที่ปิดประกาศและประชาสัมพันธ์งานกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อให้ราษฎรในหมู่บ้านได้ศึกษา 6. ช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนแก่สมาชิก โดยการให้นำเงินกองทุนแม่ไปใช้แก้ปัญหาความเดือดร้อน โดยเมื่อสมาชิกนำมาคืนจะสมทบเงินบริจาคเข้ากองทุนตามศรัทธา ทำให้เกิดการงอกเงยเป็นทุนปัญญา 7. ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง โดยร่วมเป็นแกนนำในการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน กระผมขอจบการนำเสนอผลการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านแก้งซาวหมู่ที่ 3 เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ